สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรา TrasherBangkok ค่ะวันนี้เราจะมา react performance film
Crazy
ไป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 
LE SSERAFIM
ฝึกเต้นแล้วฝึกเต้นแล้ว
เสียงเองไม่ต้องทำเอฟเฟกต์
อ่ะ
Girls Girls กันทั้งวันนะคะ
ฝึกเต้นฝึกล้มแล้ว
เราก็เลยจะมาดู performance กัน
ลมไม่ต้องฝึกค่ะ ลมแน่นอน
Dance like an angel ไม่ใช่เออ ใช่ Dance like an angel like
โอ้เสียง
เออ
ไม่แล้วไม่แล้ว
ชอบร้องเอาหมดที่ยากๆเต้น
เอามา
All rounder แปลว่ากลมมาก
นี่เป็น
บุกี้สุดๆ performance film คืออะไรนั้น
ปะ ก็เต้น
คือการแสดง
อาจจะการแสดง
เต้นการแสดง
การแสดงแต่ว่าอันนี้เป็นแบบร้านชำนะแม่
เป็นหนัง
ไม่รู้ร้านชำ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาก็ได้อะ
มากสุด ร้านชำโรงเรียนเนี่ย
เออ แล้วเอาเป็นว่า
สหกรณ์
คนดูไม่ต้องคาดเดาอะไรทั้งนั้น
ถ้าดาว
เขามีอะไรมาก็ดูดูไป
สีตรงนี้สนุกละดูเลย
เออเนาะอะไรนะ
ไป เออ
ไม่มีอะไรคาดเดาได้เหมือนกันคนกดอะ
ใครเป็นนักข่าว เอาเขาขายของ
ไข่ตรงไข่ไข่ไข่แบบ
Oshopping
Oshopping อะ
ปิ้งไง
โอ้ยอยากกินน้ำผลไม้
ปั่นรวมเอ้า
อ้าว
ลูกสาวลูกสาวเป็น
ฮารี่ฮารี่
ลูกสาวเป็น
ลูกสาวเป็นนักขาย
ไปเต้นขายน้ำปั่นเหรอ
แม่ค้า อ๋อ look at this กาลีกาลี กาลีกาลี
เฮ้ยพี่สามี
อุ้ยชุดแบบ
เออ
ชุดเหมือนไอ้นี่เลยอะ
โทรศัพท์
Mean Girls อะยุคแบบลิซี่โลฮานอะแม่
90
โทรศัพท์มีโทรศัพท์เหน็บไว้ด้วย
ใช่ มีตั้งแต่ MV ที่แล้วแล้วเหน็บโทรศัพท์พับ
อุ้ยเธอเก่งอ่ะโอ้โหหน้าทองพี่สา
เฮ้ยเพิ่งเห็นว่ามีท่อนนี้นะ
เฮ้ย เออเออ
เฮ้ยนี่ไงโอตาคุ
เออ คอนาว
เฮ้ยก็เซ็กซี่เหมือนกันนะเนี่ยเจนนิเฟอร์
เฮ้ย
โอ้ยน่ารัก
น่ารักอ่ะ ผมเยอะมากเขาซื้อมา
<laughs>
ผมสีโอ้ยสีผมสวยอ่ะเจนนิเฟอร์
Crazy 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 crazy
เออ ออกมาธรรมดาไม่ได้
ต้องบ้วนออกมา
ออกมาธรรมดาไม่ได้
ไป
ตาดาดา
เนี่ยดูเต้นช้าๆนะนี่ยังเต้นไม่ได้
ไม่ได้
น่ารักอ่ะ แล้วตอนนี้เป็นเขียนกาลิเลโอด้วย
แล้วจะเก่งนะ
All the girls are กาลิกาลิ
All the girls
กาลิกาลิ
All the girls like girly girly
ดูดิขนาดท่านี้เราเต้นคนละฟากกันเลย
น่าสนสุด
เออ
ชอบท่อนนี้
เสียงน้องชายเล็กเหรอ
นี่ชอบท่อนนี้นะท่า
ๆมา
ขายาวมาก
สิคะ
ลองเพลงเพราะว่ะ โหพี่สาสวยว่ะ
แบรนด์น้ำปั่นเหรอแบรนด์เครื่องปั่นเหรอกาลิเลโอ
หรอ
เออว่ะ
น้องเขาขายเครื่องปั่น
เมื่อกี้เขาเป็นแบบเออ
โฆษณาเครื่องปั่นเนี่ย Oshopping ไง
เนี่ยกาลิเลโอจริงด้วย
เฮลลี่จะหมดแล้วเร็วรีบโทรไปเร็ว
เบอร์อะไรอ่ะ
018เลยไม่รู้เหมือนกัน
เออ
แค่ยืนค้างท่านั้นนะก็ทำกันไม่ได้แล้ว
คือยังไงให้มันไม่แบบเอียงอ่ะ
แล้วเขาล็อกด้วยนะ
เออ
All the girls เฮ้ยเดินหลบเดินหลบเซต
เออมาแล้ว
เฮ้ย
เดินหลบเซตแล้ว
อ้าวไม่มีใครถ่ายนี่ลูก
อ่ะแล้วเต้นไง
ก็เป็นในนี่นิ่งไง
เออ
เออ
เออเอออุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยปิดแล้ว
ทีวีพัง
อ๋อ
แล้ว
LE SSERAFIM น่ารัก
ลาแฟม
อยาก
เนาะ
เออสดใสดีนะ
เขา จะมี performance อีกเวอร์ชันหนึ่งวะ
นี่ว่าทำไป
ฉันว่าน่าจะมี
ฉันอยากให้เขาแบบไป
เรื่อย
ฉันว่าน่าจะมี
เรื่อยๆเพราะดูเขาแบบดูหลุดดี
เออ
ๆเนาะ
จริง ว่าตลกดีนะ
ตลกอ่ะ
คือนี่ไม่เห็นมาว่าแบบว่าจริงๆแล้วใน งาน visual ของตัว MV อ่ะเออมันแบบเหมือนเป็นช่วงที่
ฟิมี่ อ่า
Windows เป็นเหมือนของศิลปินคนหนึ่งที่เขาทำให้กับ Windows อ่ะ
Windows Display
เออ นั่นแหละ แล้วเหมือนกับว่ามันก็จะมีพวกแบบ อะไรพวกฟองน้ำใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นงานศิลปะของเขาอะเป็นคอนเซปต์เขาใช่
เป็นคอนเซปต์เขาเหรอ
แล้วเหมือนเขาก็ดึงมาเขาไม่ได้มาทำให้แต่
อ๋อแล้วเขามาทำให้
แต่เขามีแบบ
เหมือนแบบ
inspiration
เออ inspiration มาจากนั้นใช่
อ๋อ reference มาจากอะไรแบบนั้น
reference
ใช่ มันก็เลยเล่าเหมือนแบบว่าอีกพวกน้องๆอะอยู่ในแบบพวกตู้ปลาอะไรหลายๆอย่างอะไรแบบนั้นอะที่มันแบบมีปลาที่ออกมาจากหัวน้องอะ
มีซีนใต้น้ำมาหรอ อ่า
อ๋
อ่า
เออ
ที่
ออ๋ออ๋อ
เออมันก็แบบเป็นงานเป็นปลาที่อยู่แบบในศิลปะงาน visual นั้นด้วย
โอ้ล้ำลึกว่ะ
เออลึกมากลึก
ล้ำลึก
จริงลึกจริง
มาก ลึกมาก
ลึกใต้น้ำเลยไง
ไปใต้น้ำ
ลึกใต้น้ำลึกใต้น้ำเลยลึกมาก
ลึกจริง อันนี้มันก็น่ารักดีนะมันก็แบบมันก็
สวยเนาะ
สดใสอ่ะ
เป็นมันก็หลุดออกมาจาก
อันนั้นไปเลย
MV ไปเลยนะ
เออ
อืมใช่
เป็นอีกอันนึงแหละเป็นอีกคอนเซ็ปต์หนึ่งเลยก็คือเป็น Oshopping อยู่ในรายการขายของไปเลย
อืม กาลิเลโอ
กาลิเลโอ
ซึ่งขายเครื่องปั่น
เครื่องปั่น กาลิเลโอ
ยี่ห้อกาลิเลโอ
ก็น้องปั่นไง
หรอ
หล่อมันคนไทยด้วยเหรอหล่อ
คือภาษาเกาหลีปั่นนี่คือแบบ
แตงโมปั่นไง
หล่อ
crazy อย่างเงี้ยเหรอ
ถ้ามาผ่าน
เฟรเป้อะนะ
แตงโมปั่น
ปั่นไง
หรอ
เปเป้แบบเปเปเป้แบบว่ากวนกวนปั่นปั่น
เปเป้
เออ
เปเป้เปเป้
แตงโมปั่นไง
หรอคนเกาหลีก็
ภาษาอังกฤษเขาก็ไม่ได้เอาคำว่าเฟรเป้ไปแบบว่าใครว่าแบบ
ปั่นจังวะ
กวนประสาท
You're so frappe
มึงเปเป้เหรอ
เป้
แล้วสลิงก็อาจจะ
เออ
มันอยากขึ้นมาใหม่ไง
แตงโมปั่นแตงโมปั่น
แต่นี่ ชอบ costume น้องมากเลยอ่ะ
เออ
มันเริ่มเป็นแบบมันไม่
มันเป็น เรจิน่าจอร์จ Mean Girls ลิซี่โลฮานอ่ะ
เออมันเป็น 2000 แล้วเนาะตอนเนี้ย
มินเลมั้งมินเล
เออมันเป็นแบบช่วงที่จริงๆไอดอล
อ่า millennium เหรอ
gen 2อ่ะก็จะแต่งตัวแบบนี้นะ
แบบกระโปรงเอวต่ำๆรองเท้าต้อยๆอย่างเงี้ ย
skinny jeans หน่อย skinny jeans เอว
เอ อ
เออ
ต่
เกงขากระดิ่งกระโปรงมินิสเกิร์ต
เออ เออสมัยแบบบริตนีย์สเปียร์ที่เอวต่ำสุดๆสุด
ทุกวันนี้ก็ยังใส่อยู่นะบินนี่อ่ะ
ปีนี้ไม่มียุค
วินนี่ค่ะวินเทจ
ไม่มียุคไม่มีสมัย
วินนี่น่ารัก
Beyond
วิยอนเออเริ่ม
เออ
ไม่มีจุดก็แบบให้ลืมจุดศูนย์กลางของโลกไงไหนฉันบอกฉันไง
เนี่ยดูเป็นชมพูที่มันไม่แบบเนาะ
คือถ้าเกิดแบบยุคนั้นอะมันจะมียี่ห้อหนึ่งอะเธอรู้จักปะยี่ห้อฉันไม่รู้ฉันอ่านออกเสียงผิดหรือเปล่านะ
พูดออกมาก่อน
วงดัชอะ
วันดัต
เออนั่นแหละเห็นไหมล่ะกูอ่านเสียงผิด
ทำไมถึงไม่มั่นใจกับ
วงทำไมพูดวง
ยี่ห้อวันดัต
พอดีเรียนเอกไทย
VON
เออ
<laughs> ก็เลย
ประมาณนั้น
นั่นแหละมันก็จะสีสีแบบนี้แล้วก็แบบจะมีแบบ
วอนนะ
glitter ที่แบบกางเกงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบผู้หญิงฮิปฮอปมันจะเป็นอย่างงั้นคุณแม
เออเสื้อก็จะมีกิ หมวก
ก็
่
เนี้ยหมวกเนี้ย
ความMean Girl เหมือนกัน
เออ
หมวกเมื่อ กี้
Regina George อะไรแถวๆนั้น
ใช่ น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
คือ ปัจจุบันนี้ก็คงแบรนด์เสื้อผ้าก็คงกลับมาทำ
มันก็ดีเซลไง
อะไรแบบนี้เออกลับมาทำอะไรแบบนี้
เหมือนถ้าแบบสมัยก่อนสยามจะมีแฮปปี้เบอรี่อะเธอ
Happy Berry ใช่ฉันนึกถึงยี่ห้อแล้วแหละฉันนึกไม่ออก
เออ feel นี้เลยเธอ
เออสีชมพู
นี่ว่าก็
การ์ตูนตาหวาน
มันก็คงมียุคหนึ่งที่แบบเหมือนอ่ะก่อนที่จะเข้ามาช่วงปัจจุบันเนี่ยคนก็คงต้องขุดสอบของมือสองอะใส่กันมาประมาณนึงอะจนแบบเสื้อผ้ายุคนี้กลับมาใส่อีกครั้งจนแบบเป็นแบรนด์เอามาทำอีกรอบหนึ่งอะ
เออเขาก็บอกว่าจริงๆแฟชั่นมันก็
มันก็หมุนหมุนกันไปใช่ไหม
หมุนกันไปอะอะไรอะไรที่แบบจริงๆเรา
อืม
ห้อย
ก็ไปนั่งดูยุคแม่ๆเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็หยิบบางอย่างเอากลับมาใส่
น้องห้อยน้องห้อยอะไรอ่ะ
ตุ๊กตา
ได้ ก็แล้วแต่
ตุ๊กตาเออ
คือเราอะไรให้พูดตาม
แต่ว่าก็เลือกที่ที่มันไม่เด๋อมาไง
เออ
อย่างที่บอกว่า
<laughs> คือใช่นี่ก็แบบนี่ก็พูดตามตรงว่ายอมรับว่าช่วงหนึ่งก็เราคิดว่าแบบเหมือนเสื้อผ้ายุคเนี้ย
ใช่ก็อยู่ที่แมท
เก๋
มันเก๋แล้วใครจะใส่รอดวะอะไรเงี้ยแต่ว่า
เขาก็กลับมาใส่อืม
ณปัจจุบันนี้แบรนด์เขาก็แบบ ได้ทำ
เออ
นู่นทำนี่
ดีไซน์ใหม่นู่นนี่นั่นให้แบบเออให้ใส่กันได้
อืม
เออแฟชั่นมันสนุกขึ้นทุก
ไปถึงวิเคราะห์แฟชั่นเลยวะ
เออ
วันแหละเดี๋ยวนี้
ไปถึงวิเคราะห์แฟชั่นเลย
ก็แบบ เออเหมือนมันก็นั่งคิดมันก็แบบเออ
เก๋
เป็นความสนุกสนานของแฟชั่น
ใช่ <coughs> แล้วก็แบบเดี๋ยวนี้ ศิลปินเขาไม่ทำ performance วิดีโอธรรมดาธรรมดากันแล้วนะไม่มีแล้ว
ไม่ได้เต้นในสตู
ก็ต้องเป็น Oshopping
นะในห้องไม่ได้
ซ้อม
แหละ
เต้นอยู่ใน สตูกันปกติแล้วนะแทบจะทุกวงเลยป้าเดี๋ยวนี้
ตู้ขาวไม่มีละ
จริง
อันนี้ก็ต้องผ่านการไลฟ์ขาย
เนาะ
Oshopping ไปหน่อยนะ
เออต้องมีคอนเซปต์แล้วอ่ะไม่ได้เต้นปกติ
แล้วยังจะอุตส่าห์เดินออกมานอกเฟรมกันอีกให้แบบเพิ่มไปอีกเออว่ะ
เออ สนุกคนดูที่ได้เห็นอะไรแบบเนี้ย
อืมทำแล้วแหละก็ทำให้ไปเลยทีเดียว
เออ รอดูว่าต่อไปจะไปอยู่ที่ไหน
อืม
ใช่เพราะ
อยากเห็นซีน dance performance ในใต้น้ำ
ใช่ในอุโมงค์
ฮะ
เอางั้นเลยเหรอ
เหรอ
มีเหรอ
อุโมงค์อ่ะ
เออ
อ๋อ the girl girly girly
อุโมงค์
โอเค ใครดูแล้วเป็นไงบ้างนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และฝากติดตามทุกๆช่องทางของ Trasher ด้วยค่ะ
ปิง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 
วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย